นักท่องเที่ยวกำลังบูมน้ำประปาหน้าแล้งไม่พอใช้ก็เลยต้อง ไปดูเพื่อที่จะวางท่อแล้วก็ซื้อเครื่องทำน้ำประปาใหม่
8 ปีพี่อ๊อดผูกพันไหมครับเพราะว่า
ไม่
8 ปีแล้วเป็นเราก็ ผูกพัน
ถ้าถามว่าผูกพันกับกีฬาฟุตบอลไหมก็ผูกพันก็ชอบกีฬาฟุตบอลนะแต่ผมเป็นคน นิสัยที่ว่า เลิกแล้วเลิกเลย คือหมายความว่าเหมือนมวยอ่ะ พอระฆังหมดยก หันลงจากเวทีแล้วก็ไม่ได้ คิดอะไรแล้วนะครับแต่ก็ ใจช่วยเท่านั้น
พี่ออสได้เห็นสมาคมที่ตั้งมาที่พี่อ๊อดได้ตั้งมาเป็นสมาคมแบบ ดูแล้วรู้สึกภูมิใจส่วนตัวเองไหมครับพี่
ก็ นะ108 ปีอ่ะ เพิ่งมีสมาคมที่เป็นหน้าเป็นตา ส่วนต่างประเทศเขาได้ ท่านประธานฟีฟ่าท่านมาดูด้วยตัวเอง นะครับ ท่านมาดูตอนก่อสร้าง ท่านทึ่งมากว่า ทำไมเงินแค่2 ล้านเหรียญ คุณทำได้ดีขนาดนี้ ผมก็บอกท่านไปว่า ก็ผมใช้ตังค์ท่าน ทุกบาททุกสตางค์นะครับ พูดเป็นภาษา อังกฤษก็คือ I spend your money even a penny for this no commission no corruption ท่านถึงภาคภูมิใจมากนะครับ แล้วก็ จากนี้เราก็จะเห็นศูนย์ฝึก ที่ทันสมัย ที่บางปูก็เป็น ศูนย์ฝึก กีฬาฟุตบอลแห่งชาติ แบบครบวงจรนะครับ ก็เป็นเงินจากการสนับสนุน ของฟีฟ่าโครงการฟีฟ่า Forward 3.0 ฟีฟ่าเนี่ยเขาจะมี นโยบายชัดเจนว่าหนึ่ง ต้องการ ให้ทุกประเทศเนี่ยมีสนามฟุตบอล ที่สามารถให้ทีมชาติแข่ง ในฐานะทีมเหย้าได้ เมื่อทุกประเทศผ่าน step นั้นไปแล้ว เขาถึงจะให้เงินในขั้น step ต่อไปก็คือ ที่ทำการสมาคมเขาต้องการให้ สมาคม ของประเทศสมาชิกทั่วโลกเนี่ยมีที่ทำการที่มาตรฐานนะครับ เช่นกัน step ต่อไปก็คือ ทุกประเทศที่เป็นสมาชิกต้องมีศูนย์ฝึกกีฬาฟุตบอลแห่งชาติเพราะฉะนั้นเงิน3 ล้านเหรียญ ที่ฟีฟ่าจะให้มาในโครงการฟีฟ่า Forward 3.0 เนี่ย ใช้อย่างอื่นไม่ได้นะครับ ต้องใช้ทำ ศูนย์ฝึกกีฬาฟุตบอลเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ฟีฟ่าเขาจะติดตามควบคุม ตลอด เงินฟีฟ่าเขาจะไม่ได้ให้มาเป็นก้อนนะครับ ให้ตามงวดงาน หมายความว่า ถมดินก็จ่ายค่าถมดินตอกเสาเข็มก็จ่าย ค่าตอกเสาเข็ม เป็นขั้นๆไปโดยที่เขาจะไม่จ่ายเงินพรวดพลาดมาทีเดียวนี่ก็ คือสิ่งที่ ได้ทำ แล้วก็เป็นผลงานที่สุดท้าย ที่เรา สามารถทำได้
พี่อ๊อดครับ
ยอดจุดครับ
พรุ่งนี้ถ้าไม่มาสมาคมแล้วจะไปไหน
ว่าเราได้ทำอะไรไว้ ไม่ได้ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีไว้เราก็เลยต้องประชุมให้มันเรียบร้อยแล้วก็ ต่อด้วยการเลือกตั้งเลยที่จริงผมยังไม่ได้ครบเทอมวันนี้นะครับครบเทอมวันที่11แต่อยากให้ ทุกอย่างเนี่ยมัน เป็นนิมิตหมายที่ดีอ่ะ ที่ ผู้บริหารชุดเก่าส่งไม้ให้ผู้บริหารชุดใหม่ แบบ มิตรไมตรี แล้วก็ มีสิ่งทุกอย่างที่ถูกต้องเรียบร้อยเพราะว่าเรามั่นใจว่า8 ปีที่บริหารเราไม่ได้ทำอะไรที่ มิควรหรืออะไรที่ไม่ถูกไม่ควร
จากนี้จะ
ท่านนายกครับมีอะไรจะฝาก
เพราะว่า คุณนวลพันธ์ ล่ำซำ ทีมงานที่เลือกมาเนี่ย ทุกคนมีความรู้ความสามารถและเป็นคนในวงการฟุตบอล เป็นคนที่ รักในกีฬาฟุตบอล และ เท่าที่ดูทุกคนมีความรู้มีประสบการณ์ ท่านเก่ง ท่านคงจะนำพาองค์กรไปในทางที่ดีเพราะฉะนั้นคงไม่ต้องฝากอะไรครับ
พี่อ๊อดดูมัน